สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Mazda สอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ ของเดิมนะครับ รีโมทก็กดได้ปกตินะครับ กดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เสียบกุญแจนะครับ ปิด on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับ จะมีไฟรูป รถรูปแม่กุญแจกระพริบรัวๆนะครับ ไฟโฮสก็กระพริบนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ก็จะเงียบนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทางร้านกุญแจไทยนะครับ ได้ใช้เครื่อง วิเคราะห์นะครับ ปัญหานะครับ ตรวจเช็คโค้ดนะครับ ตัวสีแดงก็คือโค้ดที่มีปัญหาในระบบรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็จะลงทะเบียนระบบใหม่ ลบโค้ดที่มีปัญหาให้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ หลังหลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบต่างๆนะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีโค้ดตัวสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับผม ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจที่เคยกระพริบอยู่นะครับ ไฟโฮสกระดับปกติแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda สอง นะครับ แล้วมีอาการแบบในคลิปนะครับ มีกุญแจรีโมทกดได้นะครับ รถสตาร์ทเงียบนะครับ มีไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ แบบในคลิปนี้เลยนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับผม